สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมต้นนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงทำไมเลี้ยงกุมารทองแล้วไม่เกิดผลนะครับ เลี้ยงแล้วไม่เห็นเฮี้ยน เลี้ยงแล้วไม่เห็นได้ผลอะไรเลย ขออะไรก็ไม่ได้นะครับ มันเป็นเพราะอะไรนะครับ เราก็อยากรู้กันใช่ไหม ฉะนั้นเรามาฟังกันเลยครับว่าทำไมมันถึงไม่เกิดผลทำไมมันถึงไม่ไม่เจอกุมารทองแบบขออะไรก็ไม่ได้ผลเนี่ย มันทำไมถึงเลี้ยงไม่ขึ้นอ่าเพราะอะไรนะครับ มีทั้งหมดเก้าข้อนะครับ ที่เราจะมาบอกท่านว่าเก้าข้อนี้เนี่ยเป็นเหตุทำให้เราเนี่ยเลี้ยงกุมารทองไม่ขึ้นครับ มาดูกันครับ ข้อหนึ่งครับ เคยลบหลู่พระรัตนตรัย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดา เทพเทวดาครูบาอาจารย์ ถ้าเคยลบหลู่สิ่งเหล่านี้ จะบูชากุมารทองไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุนะครับ คือเราไปลบหลู่เคยไปลบหลู่พระพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อะไรพวกเนี้ยนะครับ ไปลบหลู่แล้วนะครับ เรามีวิธีแก้นะครับ เราลบหลู่แล้วเราก็แก้โดยการขอขมานะครับ แค่นั้นเองนะครับ เราก็จะหลุดพ้นข้อนี้ไปนะครับ ต่อไปข้อสองครับ เป็นคนที่มีความลังเล หรือสงสัยมากเกินไป ถ้าพูดง่ายๆก็คืออ่าเขาเรียกว่าขาดความศรัทธา คือไม่มีความศรัทธานั่นเองนะครับ เป็นคนที่สงสัยว่าเฮ้ยกุมารทองมีจริงไหมอะไรเงี้ย คือเราเลี้ยงกุมารทองเรายังสงสัยเลยว่ากุมารทองมีจริงไหมมันมีตัวตนจริงไหมอะไรเงี้ย ไปสงสัยอย่างนี้มันก็เหมือนว่าเราขาดความศรัทธานะครับ อันนี้ก็บูชาอะไรก็ไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับ ไม่เกิดผลนะครับ วิธีแก้นะครับ เราต้องมีความเชื่อความศรัทธาด้วยใจนะครับ ไม่ต้องไปสงสัยว่ามันเฮ้ยมันจะมันจะเขาเรียกว่าอะไร มันจะมีดวงจิตไหมอะไรไหมอะไรเงี้ย ไม่ต้องไปสงสัยไม่ต้องไปไปอะไรเยอะนะครับ เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะครับ คือถ้าเป็นกุมารทองยังไงก็มีดวงจิตอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องดูว่าสำนักไหนเขาบอกเขารับประกันเรื่องดวงจิต เราก็ไปดูนะครับ ไปดูสำนักนั้นนะครับไอไอเรื่องถามดวงจิตเนี่ยว่ามีดวงจิตไหมอันนี้ถือว่ายังยังไม่เป็นผลอะไรนะครับ ก็ถือว่ายังลังเลไม่เยอะนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่อย่าสงสัยมากจนเกินไปนะครับ เช่น กุมารทองเสกแล้วเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยเสกยังไงอะไรทำยังไงอะไรเงี้ยไม่ต้องไปสงสัยนะครับ เหมือนว่าเราขาดความศรัทธานะครับพอเราขาดความศรัทธาเนี่ย ขาดความเชื่อเกี่ยวกับกุมารทองเนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่เกิดผลนะครับ เวลาเราเลี้ยงกุมารทองไปนะครับ กุมารทองก็จะ ไม่แสดงฤทธิ์ออกมานะครับ แล้วก็ยิ่งเราไปลบหลู่ก็ยิ่งไม่ดีเลยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อสองนะครับ ต่อไปข้อสามครับ เป็นคนที่มีจิตใจด้านเกินไปนะครับ ไม่เชื่อเรื่องสิ่งเหล่านี้นะครับ ว่ามีอยู่จริงเช่นกุมารทองรักยมผีคุณไสยหรือสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยมีอยู่จริงเราไม่เชื่อเลย เราเป็นคนที่ไม่เชื่อแบบด้านไงคือแบบหัวมันด้านคือแบบเขาบอกมาเรื่องนี้เรื่องนี้อย่างนั้นเนี้ยก็บอกไปไม่เชื่อไม่เชื่อ ไม่ไม่เปิดไม่เปิดหัวแบบไม่เปิดรับ เรื่องพวกนี้เข้ามาในชีวิตเราคือเขาไม่เปิดอะไรเงี้ย คือเราแบบแอนตี้เรื่องพวกนี้อะไรเงี้ยแล้วเราเอากุมารทองมาเลี้ยงเนี่ยมันก็ไม่เกิดผลนะครับเพราะว่าเราเป็นคนที่ ไม่ค่อยเชื่ออะไรนะครับคืออย่างเช่นเขาบอกว่ากุมารทองมีจริงเราก็ไม่เชื่ออันนี้ก็ถ้าเรามาเลี้ยงเองเนี่ยไม่เกิดผลแน่นอนนะครับ ยังไงก็ควรที่จะเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งหรือไม่ก็เราก็เชื่อไปเลยนะครับเพราะว่าเขาไม่เลยหลอกอยู่แล้ว นะครับอันนี้ก็เป็นเหตุที่ทำให้เรา นะครับไม่เกิดผลนะครับ ข้อสามนะครับต่อไปข้อสี่ครับ เป็นคนมีจิตใจชอบลองของ หรือลองดีหรือลบหลู่ อันนี้สำคัญมากนะครับสำหรับทุกคนเลยนะครับใครที่ลองของลบหลู่เนี่ย ครูบาอาจารย์คนอื่นหรือว่าไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์หรือกุมารทองหรือ กุมารทององค์อื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับมันมีผลนะครับซึ่งถ้าเราไปลบหลู่ นะครับมันก็ มันก็จะ บูชาแล้วมันก็จะไม่ได้ผลนะครับอ่าอันนี้ถือว่าเป็นเป็นกรรมนะเราไปลบหลู่เขาอะไรเงี้ยไปลบหลู่คนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยพอเราเอามาเลี้ยงจริงๆผลปรากฏว่า อ่าไม่ได้ผลก็เป็นเพราะผลกรรม ที่เราเคยไปลบหลู่กุมารทองสมมติอย่างเช่นของผมเนี่ย ผมโพสต์เรื่องกุมารทองอะไรเงี้ย แล้วมีบางคนมาลบหลู่ก็บอกว่าเอ้ยไม่มีจริงหรอกไม่เชื่อไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ พอท่านเอาไปเลี้ยงเองครับ ผลปรากฏว่ามันก็ไม่เกิดผลนะครับเนื่องจากมันเป็นผลกรรมของท่านว่าไปลบหลู่คนคนนู้นคนนี้อะไรอย่างนี้นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็ข้อสี่นี่ก็คือแบบลบหลู่ไม่พอก็ยังขาดความศรัทธาในตัวของคนสร้างนะครับ เช่นสมมติผมเช่ากุมารทองสำนักอาจารย์เมฆมาอย่างเงี้ย แล้วผมไม่ศรัทธาในตัวอาจารย์เมฆอย่างเงี้ย มันก็ไม่เกิดผลนะครับมันต้องมีความศรัทธานะครับถึงจะเกิดผล อย่างเช่นศรัทธามีบารมีเกิดอันนี้ถูกต้องนะครับต่อไปข้อห้านะครับ มีครูบาอาจารย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักษาอยู่ขัดแย้งกับเครื่องรางที่เราใช้หรือกุมารทองที่เราใช้ นะครับ อ่าอย่างเช่นเรามีองค์เงี้ยสมมติคนมีองค์เป็นท้าวเวสสุวรรณอย่างเงี้ย แล้วคุณก็บูชากุมารทองสายพาย มันมันก็จะขัดแย้งนะครับ ขัดแย้งกับท้าวเวสสุวรรณนะครับ เพราะว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเขากันผีกันวิญญาณกันพายอะไรพวกนี้นะครับทำให้พายหรือกุมารทองเนี่ย เข้าถึงตัวเราไม่ได้นะครับ เวลาเขาจะสื่อสารกับเราเนี้ยเขาก็มาเข้าเราไม่ได้ มาใกล้เราไม่ได้ เพราะว่าเรามีองค์อยู่ มีองค์เป็นมีเทวดารักษาอยู่อะไรเงี้ย มีอ่ามีองค์เป็นท้าวเวสสุวรรณอะไรเงี้ยเขาก็จะกลัวเขาก็จะไม่ไม่แสดงฤทธิ์ให้เราเห็นนะครับ แล้วเราขออะไรเขาก็อาจจะไม่ค่อยรับรู้แล้วก็แสดงให้เราได้นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็หรืออาจจะเป็นเทวดาที่เรารักษาอยู่เขาไม่เปิดรับนะครับ ไม่เปิดรับเรื่องวิญญาณหรือเรื่องผีอะไรเงี้ยให้มาอยู่ใกล้ตัวเราอย่างเงี้ย เราก็ เราก็ต้องขอนะครับ <coughs> ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ <coughs> ขอเทวดาที่รักษาตัวเรานะครับ ให้เปิดรับ อ่ากุมารทองหรืออะไรอย่างเงี้ย ให้เข้ามาชีวิตเราได้อะไรเงี้ยเราก็ลองขอดูได้นะครับอ่าประมาณนี้นะครับ อันนี้คือข้อห้านะครับ ข้อหกนะครับ ของไม่แรงนะครับอ่าโอเคเลย อันนี้รู้เรื่องนะครับ ก็คือว่าเลี้ยงกุมารทองทำไมไม่เกิดผล เห็นคนนู้นคนนี้เลี้ยงกันอะไรเงี้ย เห็นเขาแบบ พูดพูดว่าเฮ้ยแรงบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย พอเราเช่ามาเฮ้ยไม่เห็นมีอะไรเลยทำไมมันเงียบจังอะไรเงี้ย มันเป็นเพราะของไม่แรงนะครับ ข้อหกคือของไม่แรงจริงนะครับอ่า ก็เลยไม่เกิดผลนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปข้อเจ็ดนะครับ สักครู่นะฮะ เขียนสคริปต์ไว้เยอะเหมือนกันนะครับ ข้อเจ็ดนะครับ ใช้ของผิดสายนะครับอ่าใช้ของผิดสายนะครับ เช่นคุณชอบทำบุญสวดมนต์ เป็นสายขาวนะครับ แต่คุณด้านไปเลี้ยงผีเลี้ยงน้ำมันพายเล่นของดำ มันก็จะไม่เกิดผลนะครับ หรือถ้าคุณชอบสายดำ แต่คุณเลี้ยงกุมารทองสายพายสายเทพสายเทพอึ่งพาย อันนี้ก็จะผิดสายเหมือนกันนะครับ เพราะว่า กุมารทองอะไรเงี้ย สายพายเงี้ยเขาเป็นสายขาวนะครับอ่ามันก็เลยผิดสายคือถ้าคุณอยากจะเล่น จะเล่นกุมารทองเนี่ย คุณก็ต้องเป็นคนที่ชอบทำบุญ ชอบสวดมนต์นะครับ อ่าแล้วก็ชอบเลี้ยงนะครับ เขาถึงจะ ได้ผลนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ชอบเลยไม่ชอบเลี้ยงอ่าไม่ชอบสายขาว ไม่ชอบทำบุญ ไม่ชอบสวดมนต์แต่ชอบเล่นของเล่นผีเล่นคาถาอะไรเงี้ย แล้วคุณมาเลี้ยงกุมารทองก็ไม่เกิดผลนะครับ อันนี้มันอยู่ที่ตัวคุณด้วยนะครับ ข้อแปดนะครับ ไม่มีวาสนากับเครื่องรางนะครับ หรือกุมารทองเราไม่มีวาสนานะครับ ข้อนี้ก็ถือว่าสำคัญนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าเราเนี่ย <coughs> ชาติที่แล้วเนี่ยเราเป็นยังไงนะครับ อ่าเช่นเราเลี้ยงกุมารทอง แต่เราปล่อยปละละเลย อ่า อะไรประมาณนี้นะครับ ให้บ้างไม่ให้บ้าง หรือทำบุญก็ไม่ทำ ทำให้เราเนี่ยไม่มีวาสนาที่จะได้ ที่จะให้กุมารทองออกฤทธิ์ คือเราเนี่ย ถ้าเราอยากจะมีวาสนากับกุมารทองเนี่ย เราต้องทำบุญให้เขานะครับ ทำบุญให้เขา สวดมนต์ให้เขา ให้อาหารเขาสม่ำเสมอ ไม่ใช่คุณปล่อยปละละเลย คุณ คุณก็จะ เขาก็จะไม่ ไม่ช่วยคุณ แล้วก็ไม่แสดงฤทธิ์ให้คุณนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ <coughs> แล้วก็อยากมีวาสนาต้องทำอย่างไรนะครับ อันนี้อยู่ข้อแปดอยู่นะ ก็คืออยากมีวาสนาเนี่ย เราต้องทำยังไงนะครับ อยากมีวาสนาเกี่ยวกับกุมารทองเนี่ยต้องทำยังไง มาดูกันนะครับ ข้อหนึ่ง สวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำ คุณได้วาสนาแน่นอนนะครับ ข้อสอง นั่งสมาธิ อันนี้ก็ได้วาสนานะครับ ข้อสาม ทำบุญตักบาตรกับพระทุกวัน อันนี้ยิ่งดีเลยครับ เรื่องทำบุญตักบาตรกับพระเนี่ย ใครทำทุกวันเนี่ยจะสังเกตว่าคนนั้นจะจะมีวาสนา จะเป็นใหญ่เป็นโตนะครับ คนที่ทำตักบาตร คือทำอะไรก็ขึ้นหมดนะครับ คือแบบจะไปทำธุรกิจ ธุรกิจก็รุ่งเรือง จะไปจับนู่นจับนี่ก็เป็นเงินเป็นทองหมดดีหมดนะครับ อันนี้มันอยู่ที่ตัวเราด้วย ถ้าเราเป็นคนตักบาตรทำบุญตักบาตรทุกวันอะไรเงี้ย บุญตรงนี้วาสนาเราก็จะมีนะครับ แล้วเวลาเราทำอะไรเราก็จะเจอในสิ่งที่เหนือธรรมชาติอะไรเงี้ยนะครับ อย่างเช่นบางคนทำบุญทุกวันตักบาตรทุกวัน พอซื้อลอตเตอรี่ก็ถูกหวยอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะเป็นวาสนาของเรานะครับ อ่า นะครับ หยิบจับอะไรก็จะดีไปหมดนะครับ ข้อสี่ อ่า คือให้เราเนี่ยทำบุญกับกุมารทองนะครับ ข้อสี่นะครับ คือต้องทำบุญให้กับกุมารทองด้วยนะครับ อ่า อ่า ข้อเดี๋ยวเดี๋ยวทวนใหม่นะครับ ข้อหนึ่ง สวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำ ข้อสอง นั่งสมาธิ ข้อสาม ทำบุญตักบาตรกับพระทุกวัน ข้อสี่ คือทำบุญให้กุมารทองด้วย ก็จะเป็นการเพิ่มวาสนาให้กุมารทองและเราไปในตัวนะครับ ข้อห้า บูชาพ่อแก่หรือฤาษีตาไฟหรือองค์ครูนะครับ ต้นตำรับสายวิชาต่างๆ กุมารทองเนี่ยมันมันต้องมีวิชาครับ คนที่จะปลุกเสกกุมารทองได้ต้องมีวิชา พอมีวิชาแล้วถามว่าวิชาพวกนี้เอามาจากไหน ก็ต้องเอามาจากพ่อแก่หรือฤาษีตาไฟนะครับ เป็นองค์ครูประจำนะครับ ต้องมีแรงครู เราก็อยากได้วาสนาดีๆ อยากเลี้ยงแล้วก็ให้กุมารมันเก่ง ให้กุมารมันออกฤทธิ์อะไรเงี้ยเฮี้ยนๆอย่างเงี้ย เราก็ต้องบูชาครูบาอาจารย์ด้วยนะครับ แนะนำให้เป็นฤาษีตาไฟหรือพ่อแก่ก็ได้นะครับ เวลาเราทำบุญแล้วก็อุทิศบุญให้พ่อแก่ด้วย ให้ฤาษีตาไฟด้วย แล้วเราก็ขอด้วยว่าขอให้ทุกอย่าง เกิดผลขอให้กุมารทองอะไรเงี้ยเวลาเราทำบุญนะก็ขอให้กุมารทองแรงๆฮิต มีมีอ่ามีทำของตกบ้างมีปาฏิหาริย์อะไรอะไรเงี้ยเพิ่มเติมตอนเราทำบุญเราก็ขอด้วยนะครับ อ่าถ้าคุณทำอย่างใดอย่างหนึ่งในห้าข้อที่ผมกล่าวมา คุณจะมีวาสนาเพิ่มเติมนะครับมีวาสนาเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือข้อแปดนะครับ <coughs> ข้อเก้า มีกรรมกั้นขวางอยู่หรือมีเจ้ากรรมนายเวรเก่าคอยติดตามเราอยู่นะครับเช่นเราทำแท้งอะไรเงี้ย ฆ่าเด็กเคยทำแท้งเคยฆ่าเด็กเคยทำร้ายเด็กแล้วเรามาเลี้ยงกุมารทองเนี่ย มันก็ไม่เกิดผลเราขออะไรก็ไม่ได้นะครับอันนี้ก็เรื่องจริงนะครับ คือว่าคุณเนี่ย ต้องไป ทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรก่อนนะครับถึงคุณถึงจะมาเลี้ยงกุมารทองได้เพราะอะไร เพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยจะตามคุณไม่ให้คุณเนี่ยได้ในสิ่งที่ปรารถนาเช่นถ้าคุณเลี้ยงกุมารทองเจ้ากรรมนายเวรก็จะขัดคุณนะครับก็จะทำให้กุมารทองเนี่ย ไม่โชว์ฤทธิ์ขออะไรก็ไม่ได้นะครับเนื่องจากมีเจ้ากรรมนายเวรนั่นเองนะครับ ห้ามฆ่าเด็กเลยนะครับสำหรับคนที่จะเลี้ยงกุมารทองห้ามฆ่าเด็กห้ามทำแท้งห้ามทำร้ายเด็ก คือเวลาท่านเลี้ยงกุมารทองเนี่ยท่านอย่าไปทำร้ายเด็กให้กุมารทองเห็นนะครับเพราะว่าเนื่องจากอะไร เนื่องจากกุมารทองก็เป็นเด็กอยู่แล้วถ้าเกิดท่านไปทำให้เห็นเนี่ย เขาก็จะไม่ชอบท่าน เขาก็จะนึกว่าท่านเนี่ยไม่ชอบเด็กนะครับเขาก็จะไม่โชว์อิทธิฤทธิ์ให้ท่านเห็นนะครับ ข้อมูลที่ผมนำมาเนี่ยทั้งเก้าข้อนี้นะครับ ผมนำมาจาก ความรู้ทั้งเก้าข้อนี้นำมาจาก อาอาจารย์เมฆนะครับพอดีผมไปดูอาจารย์เมฆไลฟ์สดนะครับ พออาจารย์เมฆไลฟ์สดแล้วเนี่ย ก็ดูแล้วมันมีความรู้นะครับ ก็เลยเอาข้อมูลของอาจารย์เมฆเนี่ยมานะครับคือผมได้สรุปมาแล้วนะครับ สรุปเนื้อหามานะครับว่ามีกี่ข้อก็มีเก้าข้อนะครับ แล้วก็มาอธิบายให้ท่านดูกันนะครับ ก็โอเคนะครับข้อมูลนี้ถือว่าเป็นข้อมูลจากอาจารย์เมฆจริงๆนะครับเราไม่ได้ ไม่ได้มโนขึ้นมานะครับและข้อมูลนี้ก็เป็นข้อมูลที่ใช้ได้ผลจริงๆถ้าท่านมีเก้าข้อนี้เนี่ย ท่านท่านจะบูชาอะไรก็ไม่เกิดผลนะครับผมแนะนำให้ อย่าอย่าทำตัวตนตัวเราเนี่ยให้เหมือนเก้าข้อนี้อย่าไปลบหลู่อย่าไปอะไรเพราะว่าเก้าข้อนี้เป็นเก้าข้อเป็นเก้าข้อห้าม เป็นข้อห้ามนะครับสำหรับคนที่จะเลี้ยงกุมารทองหรือบูชาเครื่องรางของขลังต่างๆนะครับ ท่านต้องไม่ทำอย่างเก้าข้อนี้นะครับโอเคนะครับสำหรับทุกท่านที่ เข้ามาชมนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ หรือกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะเวลา เราโพสต์เราลงอะไรอย่างเงี้ย ท่านจะได้รับรู้นะครับ แล้วก็มาดูได้นะครับ สำหรับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเนื้อหาเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณมากครับ